ความเชื่อของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะ เมื่อก่อนก็ไม่ใช่เขาเหยียดไอ้ไข่ นะผมจำมาได้แล้วได้ตั้งอายุสิบสองปีถึงปัจจุบันแปดสิบกว่าปียังติดอยู่ในหัวในตาทั้งปี เมื่อก่อนเขาไม่ได้เหยียดไอ้ไข่นะ เขาเหยียดเด็กวัดเจดีย์ นะสมัยผมเด็กๆอายุสิบสามสิบสี่ปีผมเลี้ยงควายเจ็ดสิบตัว ถึงไปหยิกควายเข้าของตอน พอตอนขำมันนะ พอก็ ก็ต้องบังคับเลยถ้าควายเขาไม่เม็ดกับทุกเคียนผมก็บนเลย บุญเด็กวัดเจดีย์ นะข้อจากทานเจ้าวัดว่า ข้อเด็กวัดมาช่วยตอนควายเข้าของให้กันพอเข้าของ พอนับครบกระตุงเด็กนู้ตุงหน้าคอควายป่าลุดปนั้นเลยตุงนายสามตีคือเด็กวัดเจดีย์ ไม่ใช่ไอ้ไข่ยัน ไอ้ไข่นี่เพิ่งเพิ่งพอสไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยพี่รัดพี่ถัดเหลาโตเรื่องแค่ชื่อไอ้ไข่นะเมื่อก่อนคือเด็กวัด เด็กวัดกับทานเจ้าวัด สิ่งบวงสรวงเมื่อคราวสมัยผมจำความได้อายุสิบสองปีนะสิ่งที่เอาไปแก้บนก็มีธงออกไปเข้าใจใช้ธงออกไปธงสามเหลี่ยม แล้วก็ธงสามสี ผ้าสามพื้นผ้าสามสีเอามาเย็บกัน แล้วก็มีเทียนทาเทียนทาโมคุณอาจจะไม่เข้าใจ มันต้องอธิบายกันมากว่าเทียนทานก็ทำหรือที่ทำเจ็ดทาสามทาเก้าทาเทียนทานี่คือเขาทำกับ การกลวยกัน
เออตากล้วย
นะ การกลวยแล้วก็ทำเป็นวง รอบการกลวยใช้ไม้เสียบ กากบาทแล้วก็ทำเป็นวงแล้วก็แขวนเทียน แค่แขวนเทียนนั้นก็มีมาก พลู แล้วก็เทียนเล่มนะแขวนรอบ สามบนสามทาก็คือสามชั้น สามบนห้าทาก็คือห้าชั้นสามบนเก้าทาก็คือ เก้าชั้นนั้นนั้นคงตั้งแต่เริ่มเล็กเป็นป้านู่นแหละ ตั้งแต่เล็กไม่มีวัด ทำทำอยู่อยู่กันมาเล็กนู้นผมก็อยู่มาตลอดวัดเจดีย์
ก็ มันปันนี้แล้วแต่แรกนั้น คือว่าพอแกได้ไปในค่อย ในตอนนั้นนะ แกไปในค่อยแกลำลำวัวลำควายแต่มันกันแล้วเพราะว่าเถตรงอื่นไม่มีมันรกทางเพนี้ มันมีหลานยาอยู่นิดนึง ซึ่งกันนี้มีกองทรายอยู่กองนึง ก็ แกไปหยิกควายวันชาย ก็วันผมรู้ที่ร่างแกเห็นเล็กหนังเล่นหลุยทรายนั่นเลยหลุยทรายแกหน้าหน้าพระองค์ตุวันนั่นแหละ แกเขาดับบาได้บูตนั่น แต่แล้วว่าทานมาเจดีย์แล้ว แกก็ เห็นเด็กเล่นกองทราย มันก็เป็นแกตั้งแต่มันเล่นในเด็กอะเล่นจากกองทรายนั้นเวียนมาแกตรงล่างพระนะแต่ก็สู้น้อยไม่มี สามครั้งแกว่า ครั้งที่สามแกไปพูดกับแม่ แม่ของผมจิวเจียนนะ แกว่า วัดเจดีย์ไม่ใช่เท้าแต่ฐานนี่เจียนยังมีเด็กกูคน แกว่าเด็กไรมันเด็กชายกันเด็กชายค่อยนะวะ ต้องไอ้ค่อย ก็แกว่าค่อย พอคนที่สามแกตามหลังมันไม่มีนะโรยไปหมายได้ก็ไม่แกพลิกไปเดียวไม่มีแกไปแล้วไม่มีเลยนะเราเรากลับมาบอกแม่ ซึ่งแกอยู่มาอยู่มาแกว่า แกวัดเจดีย์นี่มีค่อยคน แกว่าแกคนนั้นนั่นแกเล่นกับแม่ว่าไม่ใช่คอยแล้วแหละแกก็บ่นว่า ให้ได้ ด่าพอพัวพอควายเหมือนกับว่าวิ่งหวานเดียวเพราะนั้นแหละ แต่ว่าฐานแกที่บอกทำไรว่าแกมีคนชายอยู่แล้วนะ แกสนใจในใจตัวของแกว่าต้องพอไปพระองค์นั้นแล้วแกบอกให้ไปทำไม พระแกที่ไปครอบควายให้เพื่อควายมันบอกเอ้ยนี่ นี่เรื่องรังโบนควายโถ แกว่าตอนค่อยนะกันเด็กค่อยก็ว่าเป็นเด็กชาย ก็อยู่มาแกคิดว่ามันมีค่อยแกจึงแกสลักรูปขึ้นมานะ รูปค่อย รูปที่แรกแกแกก็หมายทองล่าง หมายทองล่างเป็นหมายหนอนนี่ ก็เอาไปตั้งตรงนั้นตรงนี้ก็จะไล่เองนะแต่แกพาหวายแกวัดแล้วแล้วหวายแกหน้าโบสถ์ก็มันเลยชำรุดผุกแก แกไม่อีกรูปเรา แก ก็พาไปตั้งแกตรงนั้นแก อะไรก็วนคงกันในสามสามแยกกัน
สักแยกหัวตอน
เออ ทีหลังก็ แก เหลวไม่ว่าก็พาเหลือนไหวนู้นแล้ว ทำกันนั้นใหม่ ใหม่ เทพตาโร
เทพตาโร
เออเทพตาโรแต่หมายดีเหมือนกันเลย แต่ไม่อยู่เหมือนกันเลยทุกแดดทุกคนได้แบบนั้นนะมันกี่พอเสื่อมสูงหน่อยเนอะแต่ว่ารูปนั้นทุกคนหลักไปเนี่ย ไม่ทราบเขาหลักคอยหลักไปไหนแต่หลักไปบูชาแล้วไม่ใช่หลักพายตัวไม่ถึง ก็แกได้โอกาส เข้ามาทำตะนุ่นตัดตะนุ่นใส่วัดพระวุ้นนั่นนะไปวัดเจดีย์ไปเอากันเลย คราวนี้ก็มันมีต้นเขียนอยู่ต้น มันเป็นสองหามมาแบบนี้ เขียนนั้นต้นก็ไม่ใหญ่เท่าเลยต้นประมาณเราเท่าๆปานนั้นดัง กาเขาขอนแล้วแหละขอนถึงแกก็เห็นมาเขียนนั้นแกตัด ให้พอแกตามต้นนู้นแล้วตัดนายถึงการนายคนนั้นแหละแบกมา ล้านล้านกุ้ย แบกมาไหวแกบ้าน ถึงกับแกแกเลย แกดูใครรู้บ้านเลยเมื่อแกเสร็จแล้วก็ไม่ทราบแกทำไรกี่อย่างผมก็ไม่จะได้ดูเรื่องนะเพราะความทำแกที่ ใจเวทยาอาคมได้ภายในก็ไม่ได้ดูนะนะเพราะแกก็รู้ที่ท่ามก็ไม่รู้ท่ามไม่อันทุกผูทุเร่งนี่ ก็จัดการเลยแกไหวแกนี้แห่นั่นเดียนะมีกลองยาวกลองเลยไปวัดยอดเจดีย์ ก็พาวัดในโบสถ์เลย ไอ้ใครรู้ทุกวันแกเขาเดียวหรือไหวใครใครนะ ถึงกา มีทุกวันนั้นก็รักหมายเขียนเทวบัตรพระองค์นะ
ประวัติตาเถียงกันซาแกจะไม่แยกชื่อกับเด็ก ซาเด็กจะชายแกแยกไอ้ลูกค่อย ซาเด็กยิงยิงแกแยกไอ้ลูกอีด หมายถึงไอ้ลูกค่อยมึงได้ควายเลยมะแกจะแยกไอ้ลูกค่อยทันที
นั่นนะ
ถึงไอ้ไข่นี่ผมการันตีได้ คือตาเถียงคนเดียวที่ตั้งชื่อขึ้นมาวายไข่ แล้วก็ทั่วประเทศไทยมีไอ้ไข่เดียวคือไอ้ไข่วัดเจดีย์เท่านั้น
ถอนเลยเออ
ผมการันตีให้ได้เลย
ไม่มี
ใครอื่นผมไม่มี
ไข่ผีไข่นองไม่มี
ไข่ผีไข่นองไม่มียังแต่ไข่วัดเจดีย์เท่านั้น
เออ ถอนเลย
<laughs> คือนั่นคือครั้งแรก
แต่ก็ว่าแค่นั้นยังแค่นี้ยังไม่ใช่จริงนั้นเขา คนนักเลงหน้าเอินหน้าทองก็ปลูกคว้างกันใหม่ไม่ใช่ว่าไปจากวัดเจดีย์
ครับ
ใส่ไข่ไทยก็เคยเคยวัดเจดีย์แหละ
ไก่อะไรแต่แต่วัดเจดีย์ตอนนั้นมาไปได้ใครเกิดแก่นั้นตายแก่นั้นกำติไปได้ คนถ้าดูหมาก็ลูกบ่าวซะตายแก่นั้นก็อยู่แก่นั้น อ่าลูกบ่าวต้องนึกแล้วว่าคนตกรถชนตายก็รถชนมาชนตายหน้านู้นตรงนี้ ซึ่งก็มาโอภามาเส้นวิญญาณแล้วจริง แต่เทได้เทแค่ตายนั้นต้องคนมีความเป็นอยู่เลย มันไม่สิ้น ซึ่งใครต้องอยู่แค่นั้นเลยมามีไม่ไม่ไปอื่น
<laughs>
ใครเจดีก็อยู่เจดีนะมีใครเดียวมันแหละ
ถ้าเรื่องแกก็เหลามา
แค่แค่ว่า
ตลอดว่าหลวงพ่อทวดได้ไปนั้นเราอย่าไปเล่นเพราะเราไม่รู้เราไม่
เออ
อันนี้คือพิสูจน์ไม่ได้นะ
เห็น
นั้นนั่นไอ้นั่น
เรารู้ไม่ได้
ให้เป็นเรื่องราวเรื่องราวต่อๆกันมา
มัน มันแบบนี้
เรื่องราวอันนี้มันเป็นตำนาน
นั่นแหละ
ตำนานสืบทอดมาตั้งปู่ย่าตาทวดผมบอกว่า
มันไกลเกินถึงเราคนอายุอย่างอ่อนๆ
ทวดผมตายร้อยห้าปีนะ
<laughs>
ถึงพอหมดกาที่ฟ้าถึงเราจะรู้มากสักเท่าได้
ผมก็ดูเทียมผมไปซิปมันแหละ
ได้แล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวเราตามที่เราเราเราประสบการณ์จริงมา
อ่าเราประสบการณ์จริงมา
นะ
เนี่ยที่ก็หายทหาร
อ่านั่น
มา
โอ้
เรื่องจริง
นะ
เรื่องจริง
จริงจริง
เราอีกอะไรเราอีกอะไรเรื่องทหารเนี่ยเดี๋ยว
ทหารสมัย สมัยสมัยทหารนั่นนะผมก็บอกตัวตัวตรงแล้วคือเขาเตรียมตามผมนี่ตามพิทัศน์เลยสมัยนั้นผมเป็นกอม
มันคมเร็วนะ
ผมกอม
คมโหนะ
ซึ่งเขาเตียหลาตามหลาเลย ตามหลาก็มาพักวัดเจดีย์ มาพักวัดเจดีย์แล้วก็ขำถึงมันไม่ได้นอนนี่ไอ้นั้นเขาเหลาเราไม่ได้เห็นนะแต่แต่คนเคยเหลาก็ยังยังอยู่ทุกวัน
อืม
พูนปลีมังเชียดมัง ที่เอื้อมมือไปหยิบปืนก็หยิบไม่ได้
ถึง
ขันโปนอนก็ไม่ได้กับพยานหนองน้อมยายเดียนหนองน้อมอยู่ข้างวัดยังยัง ให้หนองน้อมมาบนนาย บอกเชื่อให้
ทีแรกบอกแล้วมันไม่เชื่อ
ทีแรกเขาบอกแล้วมันไม่เชื่อ
สครับ
ทหารพรานนะทหารพรานในนั้นนะ
พรานกระทานพรานก็
มาตั้งกองตั้ง นั่นนะอยู่แค่วัดนะ
อืม
แต่เขาว่าให้ออกเสือตันเจ้าวัดเลยมั้งไม่ต้องมา กับพวกเปล่เปล่เปล่ผ้าขำถึงพวกเปล่ผ้านอนกันตักตีนโบสถ์ก่อนนั่นแหละ มันมีต้นไม้สีแถวจึงพวกทำต้นไม้นั่นเลยกุดก็อย่างมั่งแต่มันมาก่อน แต่พอคำมันไม่ได้รับได้นอน <laughs> ชิงปืนมั่ง ที่เอื้อมอะไรก็เอื้อมไม่ได้ แรงก็แรงไม่ออก เท้าแต่ว่าชิงกันดังกันปานนั้นเลยเบบายโยอ่ะ เดี๋ยวดูแต่ควายนู่นควายนี่ ก็รุงเจ้าก็มันนึกคลาดกันเลยตาแต่เดี๋ยวท่ามมันเขาให้ออกเสือแกบนจุดโลกตัดไปปานนั้น <laughs> ก็ตีลัง ไม่รู้ อย่างเราสักคืนเราคืนแล้วไหมเหรอ
นั่นแหละชุดทหารได้เกิดขึ้นสมัยนั้นชุดทหารในไก
งานแล้ว การนั้นกันแล้วแกว่าแกว่าทหารรวมปืนนั่น
เออ
กวาดลงนั่นเชี่ยว
ทหารตามหลักทหารมาถึงก็ตั้งปืนสองมันนิดหน่อยแหละ
ก็ ร้องนั่นเลยกวาดทีเดียว
อ่า
ลง ถึงตัวแค่กลัวไม่ใช่ท้าแต่นั้น พอทานครูชนแกเป็นพระอุปชา
เดี๋ยวก็พระเจ้าขนาด
เจ้าคณะแขวง
อ่า
ของอำเภอที่ชนสาวนายอำเภอเจ้าคณะแขวง แกมาบวชเคยไม่สาถึงแกมาพักแขนสมัยนั้นผ่านกลุ่มอยู่แล้ว
เออแกจำวัดเลยแกจำวัดเลย
มาจำว่าแกนั้นว่าตีนี้แกนอนเลย แกนอน เดี๋ยวใจพัวมาเคพัวแกเป็นพระ เออแล้วเดี๋ยวก็ได้ไม่เห็น
ดูดข้ามสองอันที
เออ เอาเหลาแค่ที่ที่ที่ซ่องเหลา แกก็ไม่ได้ แกว่าเด็กกันได้ ก็นั่นเลยก็
แกได้ทักกันเลยว่าว่าไอ้เคยนี่มันโดนจริงแล้ววะ
เลย เออ เออ
ช่างตีขุดบอลมาตีวัดเจดีย์ไอ้นี่ไม่ใช่นานดีจ้ะ
อืม
เออไม่นาน
ซึ่งคนข้างวัดกันเลยมันบาโย มันบาโยวะ หมู่นี้ไม่ออกเฉอ วิ่งอ่ะช่างตีขุดบอลวิ่งไปได้หัวเขาหนู วิ่งออกจากวัดนะ เคยมันขี้บาโยมันขี้ทำไรเห็นนั่นคนบ้านเราคนบ้านเรามันเน้นหมา
แล้ว
มันสาเหตุมันเป็นนั่น
ที่ยันทีกันแล้วมั้ย ก็ที่เขาให้เด็กๆนักเรียนก็ร้องเพลงกันนั้น
อืม
ถึงที่แรกโรงแต่จัดการวัดให้เด็กนักเรียนแล้วเด็กป่าตุ้มอะไรแบบนี้แหละ ไปร้องเพลงกัน พระอ่าเขาที่ เก็บการเองเคยร้องนี้ก็เขาให้รางวัลนั้นแหละมาจากว่าโรงเรียนเดียวไล่โรงเรียน จานว่า คนแรกมันออกไปถึง มันร้องใส่เองมันใจร้องมาเพลง
อืม
มันเด็กเต็มหมดนี่ตบมือกันนะมันเหลนะไม่มีคนใหญ่ตบมือกันเต็มตรงหน้านั่นในหน้าเวที มันหลำเลย ก็ ก็ได้รู้ไปนะก็ตามแหละพรื้งปัดพรื้ร้องไม่ได้มันหวานไม่ได้เด็กเด็กทางพีไม่ใจนุ่งผ้ากันสักคนเหมือนหวาแต่ตบมือกันไปนี่วะ ไอ้เราคนนี้มันที่ได้ยินรื้อได้รื้อ
คนคนไม่มากทีรองปนีเสียนะ
เก่ง
ก็มาสัมผัสผมเตียนมาแต่นะ มาถึงเต สมาคมเที่ยวใต้
อ่า
มานั่งสัมผัสผมแล้วกลองอย่างดีใต้เสียเลย
<laughs>
ของผมเป็นเส้นหนัว ไปใต้รู้ไปค่อยไม่ขออนุญาตนะ กลองเสียเลยนี่ของผมเป็นเส้นนี่ผู้ใหญ่วะ
เส้นกับเส้น
ผมมาคุณนกเฉยเลยตา